ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดแพร่ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดแพร่ สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็ว โดยมีรถยนต์สาธารณะ และรถจักรยานยนต์รับจ้างให้เลือกใช้บริการ จากสถานีขนส่งจังหวัดแพร่มายังสถานที่ให้บริการ หรือใช้พาหนะส่วนตัว เวลาเปิดบริการในวันและเวลาราชการ โดยเมื่อเข้ามาในสำนักงาน จะพบป้ายบอกขั้นตอนและผังงานบริการให้เห็นอย่างเด่นชัด มีจุดแรกรับ มีจุดวางคำขอแบบพิมพ์ แบบฟอร์มต่างๆ และมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร คัดกรองเอกสาร จัดคิวตามลำดับก่อนหลัง ก่อนเข้าสู่จุดให้บริการ ทำให้ผู้รับบริการเข้าช่องรับบริการได้อย่างถูกต้อง การออกแบบผังงานให้ประชาชนเข้าถึงได้สะดวก พื้นที่ให้บริการมีขนาดพื้นที่ใช้งานสะดวก สามารถบริการได้อย่างรวดเร็ว จะได้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ และมีสิ่งอำนวยความสะดวก อาทิเช่น ที่จอดรถสำหรับผู้ใช้บริการ เก้าอี้นั่งพักรอ จุดบริการน้ำดื่ม กาแฟ บริการฟรี Wi-Fi เครื่องพิมพ์ดีด มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ และในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการออกแบบติดป้ายสัญลักษณ์ บอกทางต่างระดับให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีสิ่งอำนวยความสะดวก โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์จังหวัดแพร่ ได้พัฒนางานบริการผ่านช่องทางออนไลน์ อาทิเช่น ระบบการจดทะเบียนนิติบุคคล e-registration ระบบการให้บริการ e-service ขอหนังสือรับรอง รับรองเอกสารสำเนาเอกสาร ระบบ e-filing ระบบจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญา Trademark e-filing การให้บริการหนังสือรับรอง รับรองสำเนาเอกสารนิติบุคคลทางอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านธนาคาร e-certificate ระบบการชำระเงินผ่านเครื่อง EDC มีแอปพลิเคชันตรวจสอบข้อมูลนิติบุคคล งบการเงิน เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้รับบริการเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว ทุกที่ทุกเวลา รวมทั้งการให้บริการให้คำปรึกษา และรับเรื่องร้องเรียนผ่านแชทออนไลน์ของกระทรวงพาณิชย์ ผ่านเว็บไซต์สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ Facebook สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ อีกทั้งมีระบบการประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการ ในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกต่อผู้ใช้บริการ ทั้งในรูปแบบ QR Code และแบบฟอร์มกรอกข้อมูล และมีการสรุปผลการประเมินประจำเดือน เพื่อนำมาวิเคราะห์และประชุมทีมงาน เพื่อหาแนวทางการพัฒนางานบริการให้ตอบสนองผู้รับบริการมากยิ่งขึ้น
ทีมงานศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์ จังหวัดแพร่ มีความมุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการทุกงานบริการ เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย โดยนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงานด้านการให้บริการ เพื่อสร้างความพึงพอใจแก่ผู้รับบริการทุกคน ตามคำขวัญของกระทรวงพาณิชย์ที่ว่า ฉับไว โปร่งใส มองไกล ใกล้ชิดประชาชน